สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับในคลิปนี้ครับเป็นการแข่งขันคัดตัวซีเกมครับรอบที่หนึ่งอาจารย์หนูเทพปะทะกับคุณนิติกรครับ มาเกมนี้ฮะอาจจะไม่ได้อัดตั้งแต่ตอนต้นเกมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันกลางเกมนะ คือการเดินของอาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาเดินเพื่อที่เอาทีเดินแล้วก็เอาตำแหน่งที่ดีตลอดนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าหมากเนี่ยมีตัวเนี่ยเกือบจะเท่ากันนะผมว่าตัวน่าจะเท่ากันด้วยครับแต่ตำแหน่งไม่เท่ากันนะ คือหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเขาคุมตำแหน่งกลางกระดานได้มากกว่าไม่จะเป็นเบี้ยคู่เทพสองตัวนะครับแล้วก็ทางด้านของตำแหน่งโคนคือแถวห้าทั้งแถวเนี่ยเป็นของหมากฝ่ายสีขาวอาจารย์หนูเทพครับ จังหวะนี้เสิร์ฟเบี้ยเข้าไปครับต้องการที่จะทำให้โคนของหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยมีปัญหาครับทำให้เม็ดทำให้โคนเนี่ยมีความสัมพันธ์ไม่เชื่อมกันครับจุดนี้ใช้โคนลุกผมว่าดีมากนะ ทำให้โคนสีแดงเป๋ด้วยครับทำให้ขุนสีแดงเป๋ครับและแต้มที่ดีมากกว่าโคนเมื่อกี้คือม้าช็อตเนี่ยครับ คือกันการต่อเรือฮะ คือหมากรุกเนี่ยเวลาเป็นรองเนี่ย ส่วนมากเนี่ย ก็จะเกิดการต่อเรือครับจังหวะนี้อาจารย์หนูเทพใช้เรือเข้าไปกดดันเห็นไหมพอเอาม้าเนี่ยมากดดันเอาเรือเข้าไปตามต่อแล้วฝ่ายตรงข้ามต่อเรือไม่ได้เนี่ยอยู่ในสถานะที่อึดอัดมากนะ เดี๋ยวดูดูกันต่อนะครับเนี่ยอาจารย์หนูเทพใช้เรือเนี่ยมากดโจมตีหน้าขุนครับแต่เมื่อกี้เนี่ยคุณนิติกรเขาถอยโคนใช่ไหม คืออนุมานได้เลยครับว่าเขาจะถอยโคนเข้าไปป้องกันในลักษณะนี้ครับเดี๋ยวดูกันต่อนะครับเมื่อแต้มบุกเนี่ยหมดเนี่ยเขาเริ่มพยายามที่จะเซตตัวหมากเพิ่มเติมนะอาจารย์หนูเทพเนี่ยถอยม้ามาทันทีครับเพราะไม่มีแต้มบุกต่อแล้วครับ ม้าตำแหน่งริมกระดานเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีครับและคุณนิติกรถอยขุนฉากหลบทันทีเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยครับ อาจารย์หนูเทพครับ คว้าเม็ดทันใดต่อเข้าไปหนึ่งมับครับ คุณนิติกรครับเล็งๆและคิดครับ จังหวะนี้ครับใช้วิธีการโอ้โหเม็ดกินเม็ดครับทำให้ม้าของอาจารย์หนูเทพเนี่ยได้เล่นต่อนะครับ ใช้ม้าขึ้นมาเล่นตรงกลางกระดานครับคุณนิติกรเองก็เช่นกันครับยกม้ามาจับกินเรือเนียนๆครับและเป็นการเปิดทางให้ขุนตัวเองได้ขึ้นด้วยครับ อาจารย์หนูเทพถอยเรือครับถ้าเดินไม่ดีมีเรือฟรีหงายท้องจากได้นะ โอ้โหจังหวะนี้ครับเนียนครับ ต่อเรือทิ้งอะโอ้โห เวลาการที่เราเดินหมากแล้วเป็นรองเนี่ยฮะ ทุกท่านครับคือเราต้องพยายามหั่นเรือหั่นม้าฝ่ายตรงข้ามออก ถ้าเราหั่นได้เยอะๆเนี่ยโอกาสที่จะเสมอเนี่ยมีเยอะนะครับ อาจารย์หนูเทพกินฟรีครับจังหวะนี้ใช้โคนกินเบี้ยครับคุณนิติกรเนี่ย ลังเลครับแต่ไม่กินโคนด้วยครับใช้วิธีการเอาโคนเข้ามาในกระดานผมว่าดีนะเพราะว่าทำให้โคนของสีขาวเนี่ยหลุดตำแหน่งนะครับหลุดโฟกัสนะแต่จริงๆแล้วก็ยังเข้าอยู่ในโฟกัสอยู่แหละแต่ว่าผมว่ายิ่งเข้าไปบวกโคนมากเท่าไหร่โอกาสที่จะเดินพลาดมีเยอะนะครับม้าเข้าไปคั่วเรือเข้าไปนัวเนี่ยอันตรายมากนะ แต่ก็ไม่วายนะครับเจอม้าจับโคนดอกนี้ ทำให้ขุนเนี่ยต้องขึ้นมาด้านบนครับ โอ้ม้าฟันโคนไปเลยคุณผู้ชมครับ ม้าฟันโคนเข้าไปเลยทำให้ขุนสีแดงเนี่ยคือต้องขึ้นมากินม้าแล้วก็จะถอยโคนไปลุกตามตีต่อด้วยเรือม้าฟรีแน่นอนครับคุณนิติกรแก้ดีครับจังหวะนี้ใช้ม้าเนี่ย กินเบี้ยนะครับทำให้ความเบาบางของการโจมตีอาจารย์หนูเทพเนี่ยมันลดลงนะครับอย่างน้อยก็คว้าเบี้ยมาได้ตัวแทนที่จะโดนม้าฟรีนะ และจากนั้นครับคุณนิติกรครับเริ่มลังเลฮะ เวลาเนี่ยค่อนข้างจะต่างกันโคตรเยอะนะครับ ใช้ขุนกินนะครับ ใช้ขุนกินเสร็จครับ อาจารย์หนูเทพครับ เล็งๆครับ ไม่มั่นใจครับเจ้าดอกนี้ฮะจะเดินยังไงดีอ๋อใช้เรือมา ผูกเบี้ยไว้ก่อนนะครับเผื่อที่จะมีเอาโคนถอยมาลุกแล้วก็หงายเบี้ยอะไรแค่นี้อย่างเงี้ยครับคือเดินได้หลากหลายมากนะฮะ คุณนิติกรครับแน่เห็นอะไรงงๆครับหมากฝ่ายสีขาวเดินงงๆอย่างนี้ได้ยังไงฮะ โดนทั้งจับลุกคาดครับโดนทั้งจับโคนครับอาจารย์หนูเทพต้องแก้สองจุดพร้อมกันครับแต่ใช้วิธีการถอยโคนมาตีรุกก่อนครับ แล้วจากนั้นครับคุณนิติกรครับหมากฝ่ายสีแดงจะเอายังไงต่อฮะ จะถอยลงไปด้านล่างหรือว่าจะขุนโอ้โหขุนก้าวร้าวครับอันนี้คือขุนก้าวร้าวห้าวจริงๆครับเดินขุนขึ้นมาดอกนี้ครับ ต้องแก้ตาลุกคาดครับหมากฝ่ายสีขาวครับอาจารย์หนูเทพฮะ ไปโดนลุกคาดกินเรือนี่มันจบเลยนะฮะอ๋อใช้วิธีการเดินขุนมาติดมาครับเอ้าแล้วม้าของสีแดงจะถอยไปที่ไหนฮะนี่ ถอยไปที่ไหนก็ดูจะลำบากหมดครับ โอ้เลยถอยมาแลกโคนครับโอเคอยู่ครับจังหวะนี้ครับถ้าเกิดว่าเอาโคนกินแล้วก็ถอยม้า ได้ไหม ได้หรือเปล่าโคนกินถอยม้าแต่ดูหมากเนี่ยเหมือนโอกาสเสมอเสมอมีสูงนะครับ อาจารย์หนูเทพเดินเรือเข้ามาตีรุกครับจังหวะนี้ฮะ ทำไมถึงเดินเรือเข้ามาตีรุกครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะว่านอกจากจะได้ได้กินม้าก็จริงนะครับแต่ว่าก็เหมือนว่าจะเสียเบี้ยฟรีหรือเปล่านะครับถ้า ถ้าดูไม่ผิดนะครับเกาหัวแกรกๆครับอาจารย์หนูเทพครับ โอ้ เครียดนะครับจังหวะนี้ครับ เหมือนเดินไม่ค่อยดีนะครับอาจารย์หนูเทพตอนท้ายเกมเนี่ยโอกาสเสมอมีอยู่นะครับสำหรับหมากฝ่ายสีแดงคุณนิติกรครับ แต่ว่ารูปเกมที่จะไปเสมอได้เนี่ยมันก็โหยากๆอยู่นะครับคุณผู้ชมครับไม่ได้ง่ายครับ เจอกินแลกกันไปฮะ พอกินแลกกันไปเสร็จนะครับหมากฝ่ายสีแดงใช้ขุนกินโคนครับ รูปทรงนี้ครับถ้าบีบดีๆครับหมากฝ่ายสีแดงเก็บเบี้ยสีขาวอีกสักตัวนึงเนี่ยโอกาสเสมอมีเยอะมากฮะ สีขาวอาจารย์หนูเทพถอยมาครับ ทำให้เบี้ยของหมากฝ่ายสีแดงครับมีปัญหาครับเตรียมที่จะขู่กินเบี้ยครับเดี๋ยวดูวิธีการแก้ของฝ่ายสีแดงคุณนิติกรครับว่า เขาจะแก้ในรูปแบบไหนนะครับ คุณนิติกรครับเดินเรือมาผูกเบี้ยครับตำแหน่งนี้ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะว่าเจอเรือหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยโจมตีรุกนะฮะแล้วก็เตรียมตัวกดดันกินเบี้ยต่ออีกนะ คุณนิติกรลูดขุนขึ้นมาด้านบนครับ เบี้ยแดงมีปัญหาครับจังหวะนี้ แต่อาจารย์หนูเทพครับเลือกที่จะไม่กินเบี้ยแดงนะครับแต่ว่าไปกินเบี้ยในตำแหน่ง กอไก่หกแทนนะเพราะว่าคงเล็งเห็นแล้วครับว่าเบี้ยในตำแหน่งชอช้างหกเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่ครับ คุณนิติกรครับหมดตัวจะเดินครับเลยตัดสินใจเดินเบี้ยขึ้นมาครับ และฝ่ายของอาจารย์หนูเทพครับจังหวะนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ เดินเดินเดินม้ากินเบี้ยครับ เดินม้ากินเบี้ยเนี่ยเดี๋ยวมีถอยถอยลงมาแล้วก็ ล่อให้สีแดงกินเบี้ยคืนแล้วก็ตีลูกคาดกินเรือนะ ช็อตนี้มีศอกอยู่ครับคุณนิติกรครับใช้วิธีการ เดินหงายเบี้ยครับ อาจารย์หนูเทพครับลังเลครับคิดนานครับ โอ้โหม้าตัวนี้เดินไปแล้วกดย้ำเข้าไปอีกหนึ่งทีครับ โอ้โหหมดตาแก้ครับไม่รู้ว่าจะแก้ไงเลยฮะ เกิดเหตุการณ์ที่รุกจนกลางกระดานนะครับ ไปดูกันครับคุณนิติกรจะแก้ยังไงครับวิธีแก้เดียวนะครับก็คือเดินเรือให้กินนะครับ แต่คุณนิติกรครับโอ้จังหวะนี้มอบตัวครับ โดนเรือลุกจนครับจบกันไปครับเกมนี้ฮะเกมแรกครับอาจารย์หนูเทพขึ้นนำหนึ่งแต้มนะครับปะทะกับคุณนิติกรนะครับก็ขอบพระคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะก็หวังว่าจะสนุกแล้วก็เมามันนะ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้ารอบต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนส่งฝ่ายตรงข้ามไปคุยกับรากมะม่วงด้วยหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียนเผยแต้มลับเคล็ดวิชาสายม้าโยงขวาจากประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีของสุดยอดเซียนนกกระจิบมีทั้งแบบปกแข็งและแบบปกอ่อนถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถยิง คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่ตรงหน้าหรือแอดไลน์แอดหมากรุกไทยได้นะครับ
We know that we're still just young love, heartbreak kids, acting like we somehow got a clue. We're catching, catching twenty-two, tired to awake, caught up in the twilight of our youth. We're catching, catching twenty.